ทักษิณให้สัมภาษณ์เยอะเลยทีเดียวเนี่ยมองแล้วอย่างนี้น่าจะเป็นทิศทางที่ดีหรือไม่ดีชัดหรือไม่ชัดฮะ
ผมคิดว่าคุณทักษิณคงคิดว่าดีแล้วล่ะถึงพูด
ไม่เกรงใจท่านนายกลูกตัวเองหน่อยเลยเหรอ
ผมคิดว่าคุณทักษิณอาจจะคิดว่าตัวเองออกมาช่วยลูกด้วยซ้ำ อาจจะมาช่วยทำให้เกิดความชัดเจนเพราะว่าคุณทักษิณเอง คงคิดว่า ลูกอาจจะยังไม่อยู่ในสถานะที่จะพูดอะไรได้ตอนนี้เพราะว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยถึงแม้จะโปรดเกล้าแล้วเนี่ยแต่ก็ยังไม่ได้ทำหน้าที่พูดง่ายๆนะฮะจนกว่าจะเข้าเฝ้าถวายสัตย์จนกว่าจะแถลงนโยบายอะไรต่างๆอันนี้มองในแง่บวกสำหรับคุณทักษิณนะฮะว่า
ครับ ครับ ครับ
อาจจะมองว่าออกมา ช่วยลูกอีกทางหนึ่ง
ครับ
นะครับเพื่ออธิบายต่อสังคมว่าทิศทางของการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารเนี่ย น่าจะเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับแต่นักข่าวก็ถามเก่งนะฮะที่ถามว่าท่าน
ครับ
ไม่ครอบงำเหรออะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งผมคิดว่า ท่านก็ตอบชัดเจนเข้าไปอีกท่านบอกท่านไม่ได้ครอบงำท่านครอบครอง
ครับ
ผมคิดว่าครอบครองนี่มันยิ่งกว่าครอบงำอีก นะครับก็ชี้ให้เห็นว่าท่านตั้งใจครับ
ครับ
ที่จะสื่อสารกับสังคมแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าถ้าท่านไม่ต้องการจะสื่อสารจากสังคมเนี่ยนะครับท่านก็เดินหนี
ครับ
หรืออย่างเช่นวันไปศาลครั้งแรกนู้นนะคดี112ท่านก็เข้าหลังศาล
ครับ
แต่คราวนี้เดี๋ยวนี้ท่านเดินไปหาสื่อเองเลย
ครับ
นะฮะไม่ว่าเดินหลบเดินอะไรเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ท่านคงประเมินสถานการณ์แล้วว่า ท่านน่าจะต้องใช้จังหวะเวลานี้ที่จะมาช่วยลูกสาวตัวเองในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรี
คือแม้ว่ามันจะทำให้ภาพลักษณ์ของการเป็นนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารเนี่ยดูไม่แข็งแรงไม่โดดเด่นมากนักแต่ถือว่าเป็นวิธีการที่คุณทักษิณเลือกแล้วแต่มันจะเป็นลบไหมครับในสายตาของคุณOngartมองดูในเรื่องนี้
ในสายตาของคนส่วนหนึ่งผมเชื่อว่ามีลบแน่นอน เพราะ คนเนี่ยต้องการเห็นว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย
มีคนเดียว
มีคนเดียวของประเทศไทยผมคิดว่าคุณเศรษฐาก็เป็นภาพที่ถูกมองว่ามีนายกสองคนมาแล้ว คราวนี้เรากำลังจะมีประเทศไทยเปลี่ยนนายกใหม่แต่กำลังจะมีนายกสองคนอีกอย่างเดิมหรือ อันนี้เป็นคำถามในสังคมแน่นอนนะครับขณะเดียวกันเองเนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งหรือคุณแพทองธารเนี่ยซึ่งเป็นนายกเนี่ยผมคิดว่า ควรใช้จังหวะเวลาเนี่ยในการแสดงภาวะผู้นำมากที่สุดเพราะว่าหนึ่งท่านอายุน้อย
ครับ
นะครับความอายุน้อยเนี่ย ส่วนหนึ่งเป็นด้านบวกนะฮะ
ครับ
เพราะผู้คนสังคมต้องการคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่เข้ามาทำหน้าที่บริหารประเทศ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือว่าท่านก็ต้องแสดงภาวะผู้นำให้เห็นเพราะฉะนั้นการที่คุณทักษิณออกมามากเกินไป ถ้ายังออกไปเรื่อยๆอย่างนี้อาจจะเป็นด้านที่ไม่บวกกับนายกแพทองธารแต่ผมคิดว่าช่วงนี้ผมก็มองในแง่บวกต่อคุณทักษิณและนายกอาจจะช่วยประคับประคองในช่วงนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทำหน้าที่
ครับ
นะครับ ตามบทบาทได้สมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าท่านอาจจะต้องเฟดออกไปสักหน่อย
ครับ
ปล่อยให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยแสดง ผลงานแสดงฝีมือได้เต็มที่ และแสดงภาวะการบริหารประเทศได้เต็มที่ เพราะถ้ายังซ้อนกันอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ผมคิดว่าก็จะเป็นปัญหาต่อนายกแพทองธาร